ຕອນນີ້ລົມແຮງສັງເກດຈາກຜົມເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າ ໂອ້ຍ ເຫັນຊອຍໆໜ້ອຍໆຢູ່ ຄ້າຍຄືຕະຫຼາດຢູ່ລາວເລີຍ ไปทะเล ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปทะเลเนาะ หลังจากที่ว่า เอาเครื่องเตรียมเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เราเตรียมเครื่องมา เครื่องกินเครื่อง แล้วก็จะเอาไปนั่งทะเล บ่ฮู้ว่าเราจะนั่งได้โดนส่ำใดเนาะ เพราะว่าลมแฮงหลาย ช่วงนี้ก็ช่วงยามหนาว แล้วพอหลังจากไปทะเลแล้วพวกเราจะไปซื้อโลโตะ แล้วก็ไปเลาะอยู่ตลาดบ้านเขาว่าเป็นแนวใดเนาะ ก็เอิ้นตลาดบ้านนอก ภาษาเขาเอิ้นบ้านนอกหั้นแหละ แต่ว่าบ้านเราก็ตลาดบ้านๆพื้นบ้านหยังธรรมดาเนาะ หลังจากเปลี่ยนเครื่องเตรียมไปทะเลแล้วเนาะก็อ่าตอนนี้ก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางเราจะสังเกตว่าทางไปทะเลนี่งามงามมีต้นข้าวมีภูมีผามีดอกไม้เนาะ แล้วก็ตอนนี้นี่แม่นว่าเราเตรียมพร้อมแล้ว Are you ready?
Yes.
Let's go! ในที่สุดเราก็มาฮอดทะเลแล้วเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ลมแฮงสังเกตจากผมเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่า โอ๊ย เราบ่ฮู้ว่าเราสิได้นั่งเล่นได้หรือบ่ คือสิเล่นบ่ได้แล้วคือสิได้ไปเบิ่ง คือสิได้ไปเนาะ
이거는 일어서면 안 돼.
มาเล่นทะเลยามหนาวเนาะมันก็เป็นแนวนี้แหละเนาะ ซบปิดซบเปียกว่าแล้วเว้าก็ยากเนาะตอนนี้ ขอให้ทุกคนเข้าใจนำเด้อ สุดตาย 피디님, 우리 와서 하나. 우리 오고 다시 뛰어가자. 하나, 둘, 셋, 가자. ตอนนี้รู้สึกว่าทรงผมก็บ่เห็นทรงผม เว้าก็ซบบิดซบเบี้ยวแล้วเนาะตอนนี้อ่าหนาวหลายแล้วก็ลมแฮงหลายเนาะ อยากมาเบิ่งทะเลงามๆอยากมานั่งเล่นเตรียมของกินมาคักแน่กันพังทลาย ตอนนี้ลมแฮงหลายเนาะบ่ไหวเราไปเจอกันอยู่ตลาดซะเนาะตอนนี้บ่ไหวแล้วอยู่นี่ไปก่อนเด้อ ເອີເຮົາຈະສັງເກດວ່າບ້ານດັ່ງກ່າວນີ້ເປັນບ້ານທີ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີລົດຫຼາຍ ແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍມີອ່າຜູ້ຄົນຫຼາຍບໍ່ມີປະຊາຊົນຫຼາຍເນາະເພາະວ່າຢູ່ເຂດນອກໆແນ່ແລ້ວກໍຕຶກກໍບໍ່ຄ່ອຍສູງມີປະມານຢູ່ສອງຊັ້ນຫຼືສາມຊັ້ນເທົ່ານັ້ນເນາະແລະຕອນນີ້ເຮົາມາແວ່ຕອນນີ້ເຮົາແວ່ເຮັດຫຍັງແມ່ນເຮົາແວ່ຊື້ລອດຕະລີເນາະ <laughs> ບາງເທື່ອໂຊກດີ <laughs> ລອງໄປເບິ່ງການຊື້ລອດຕະລີກ່ອນ ຊື້ແລ້ວເນາະ ลอตโตเนาะก็ต้องมาซื้อลอตเตอรี่เนาะภาษาเกาหลีเพิ่นเอิ้นลอตโตภาษาเราเอิ้นลอตเตอรี่หั้นนะแต่ว่าตอนนี้ก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะไปเลาะตลาดหน่อยหนึ่งหั้นแต่ว่าบ่รู้ว่าตลาดเขาจะเปิดหลายหรือเปิดน้อยเพราะว่าอ่ามันจะมีช่วงที่ว่าวันเปิดตลาดแล้วก็วันปิดตลาดเนาะเราก็บ่รู้ว่าเราไปถึงยามหรือบ่แต่ว่าลองไปเบิ่งเนาะเรามาฮอดตลาดแล้วเนาะแต่ว่าตลาดนี่ก็เอ่อคือแม่นตลาดอยู่ห่างไกลจากโซอูลหลายก็เลยเป็นตลาดที่น้อยๆแล้วก็เดี๋ยวนี้นี่เขาก็ปิดเกือบค่อนข้างว่าเบิดแล้วเนาะเราจะเห็นแต่ว่าเห็นแต่ขายผักขายปลาขายหอยเนาะเราจะเบิ่งปลานี่เนาะแล้วก็ตลาดนี่เพิ่นก็เกือบปิดเบิดทุกคนเลยเนาะแต่ว่าเราจะเข้าไปเบิ่งตลาดเห็นซอยๆน้อยๆอยู่คล้ายคือตลาดอยู่ลาวเลยเนาะอืมคล้ายๆตลาดอยู่ลาวเราแม่นบ่ตลาดน้อยๆแล้วก็เพิ่นจะขายผักขายคืออยู่ลาวเราเนาะกองทางเทิงแล้วก็ขายผักขายคือตลาดหยังน้ออยู่แถวดงโดกหั้นน่ะเนาะอยู่ใกล้แถวดงโดกหั้นอย่างนั้นจื่อบ่ได้เนาะแต่ว่าเอ่อจะมีขายนอกจากหั้นแล้วยังมีขายเครื่องทะเลเราจะเห็นเครื่องทะเลปลาทูปลาทูบ่นี่ปลาทูบ่แม่นบ่ ตามไปเบิ่งข้างหน้าอีกเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะสำหรับการพาทัวร์ตลาดในอ่าฮึงแฮนี่ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เอ่อเราจะเห็นว่าตลาดนี่เขาเจ้าใกล้จะปิดไปแล้วเพราะว่าเรามาช้าโพดเนาะสำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube ของพวกเราแหน่แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แหน่เด้อบ๊ายบาย.